สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งในทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะวันนี้สาวอังคารกับพาพี่พาน้อง ออกเดินทางมาหาเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็เป็นเช้ามื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือน กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ มื้อนี้ก็ออกมาสวยแน่ค่ะ ก็เป็นเวลาเก้าโมงกว่าแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ก็ไปลุ้นไปชมกันเลยนะคะเนาะว่าเฮาสิได้เห็ดบ่สิหมานบ่มื้อนี้ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ทีมงานของเฮาค่ะ นำหน้าไปแล้วค่ะ ผู้นำทางค่ะนำหน้าไปแล้วค่ะ ค่ะไปลุ้นไปติดตามกันเลยนะคะ ว่าเขาจะได้เห็ดกันบ่ค่ะ ไปกันเลยจ้า ก็ได้เห็ดค่ะถ่านค่ะ ดอกหนึงค่ะ เฮ้ย นี่นี่เอาเอาเลยจ้ะ จ้ะ ได้เห็ดถ่านค่ะ ค่ะ ค่ะเห็ดถ่านจ้ะ เห็ดก่อขาวจ้ะดอกบักใหญ่เลยค่ะ ค่ะ มันเป็นเห็ดไข่บ่ เห็ดก่อขาวค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ ดอกหนึงค่ะ เห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้งค่ะ ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ น้ำหมากค่ะ เก็บเห็ดขาวดินนำกันจ้ะ ดอกสีขาวๆค่ะมันจะมีลักษณะดอกสีขาวๆค่ะ ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ได้พ้อเห็ดละโงกดอกหนึ่งค่ะเก็บค่ะ เก็บกันค่ะเห็ดข่าค่ะ ดอกหนึ่งค่ะเก็บเลยค่ะ พ้อเห็ดข่าค่ะ ค่ะเก็บเลยค่ะ หัวค่ะค่ะดอกจะมีดอกสีประมาณสีเหลืองๆเนาะค่ะเหลืองๆเนาะ ค่ะ ขามันก็จะออกเน่าเนาะค่ะก็เลยตัดหลายค่ะ ตัดออกหลายแน่เนาะค่ะเอาไปก็ ล้างบ่ได้ค่ะ ปีนึงค่ะนี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บข้าวเห็ดขาวดินค่ะ ช่วงนี้ก็สิเห็ดเริ่มไว้แล้วค่ะก็ได้แต่ดอกตึ๊ดค่าค่ะดอกนึงค่ะเก็บเลยจ้า ค่ะอันเห็ดข่าก็เอาไปนึ่งตำป่นกินก็แซ่บคือกันแล้วเนาะค่ะ ค่ะนี่ค่ะอีกดอกนึงค่ะ เก็บค่ะ ดอกงามๆค่ะ เก็บเห็ดขาวแป้งค่ะเก็บกันเลยค่ะ เก็บค่ะ เห็ดขาวแป้งค่ะ ดอกนี้ค่ะโอ้ยเห็ดข่าค่ะเก็บไปเลยจ้าดอกงามค่ะ ที่สองแล้วค่ะนี่ อ่ะทีมงานเขาค่ะ กะจักสิมีเห็ดหรือบ่ กะลองลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ลุ้นไปตามๆกันเลยค่ะ
ยังขอ
ค่ะ สามดอกค่ะ ค่ะ เห็ดขาวดินค่ะ เก็บเลยจ้าเก็บนำกันนะค่ะค่ะ ค่ะ เป็นเห็ดไข่กันค่ะได้เห็ดไข่ค่ะ สองดอกน้อยๆค่ะ เห็ดขาวแป้งค่ะเก็บกันเลยค่ะ ค่ะ เก็บเลยจ้าเก็บนำกันจ้ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ค่ะ เก็บเห็ดไข่นำกันค่ะจุ่มเห็ดไข่ค่ะ ค่ะ เลยนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พ่อเห็ดขาวดินค่ะค่ะดอกหนึ่งค่ะ เลยค่ะ เก็บเลยจ้า ค่ะ ดอกหนึ่ง เก็บเห็ดขาวดินค่ะช่วงนี้สิมีแต่เห็ดขาวดินแหละค่ะหลายแต่เพราะว่าเห็ดหน้าแลก็เริ่มไว้แล้วเนาะค่ะ เก็บเห็ดขาวดินกันค่ะ ค่ะเก็บเลยค่ะ ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ ค่ะนี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งเห็ดนำ้หมากกับเห็ดผึ้งอยู่นำกันค่ะ เก็บเลยจ้า เก็บมาเลยค่ะ เห็ดขาวดินจ้า ส่วนมากสิได้แต่เห็ดขาวดินล่ะค่ะช่วงนี้ค่ะ เห็ดขาวดินค่ะขาวดินกับแกงแซ่บเพื่อกันค่ะเห็ดขาวดินอีกแล้วค่ะ เก็บเห็ดนำ้หมากนำกันค่ะนี่ค่ะ ดินอีกแล้วค่ะเก็บนำกันนะจ้าเก็บค่ะ ค่ะ ฝนตกใส่ค่ะก็เลยอยากเปียกอยากซุ่มแน่ค่ะ เก็บเห็ดนำกันค่ะเห็ดขาวดินอีกแล้วค่ะ เป็นเห็ดขาวดินซะส่วนใหญ่เนาะค่ะ ตัดขาเลยค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่งค่ะไข่ค่ะ เห็ดไข่นำกันค่ะสองดอกค่ะ ค่ะเก็บเลยค่ะ ค่ะเก็บเลยค่ะ เห็ดไข่ค่ะดอกหนึ่งดอกน้อยค่ะ ดอกหนึ่ง กันจ้าอุ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนกันสะอ่อนหลายพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะอุ้ย ค่ะ กระโต๊ะค่ะแต่ตอนนี้กำลังดอกเดินทางเมื่อบ้านแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ พากันเตรียมเมื่อบ้านกันค่ะ เดี๋ยวไปสรุปเห็ดอยู่บ้านกันเนาะค่ะเนาะฝนตกแห้งค่ะสำนี้ละค่ะ กะสรุปเห็ดกันเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สาวอังคารกับ มาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะเห็ดกะฝนตกแห้งค่ะอยู่ เทิงภูน่ะค่ะฝนแห้งมากเลยค่ะก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ได้ก็เลยมาฮอดบ้านก็จั่งได้ถ่ายเนาะค่ะนี่ค่ะเห็ดของเฮาก็ถือว่าได้หมานเติบอยู่ค่ะมื้อนี้ค่ะนี่ค่ะเต็มกระตาอยู่ค่ะ ก็ ก็จะได้ไฮไลท์นี่เลยค่ะเห็ดก่อแดงได้ดอกนึงค่ะก็ถือว่าโชคดีเนาะค่ะได้ที่ได้เห็ดก่อแดงเพราะว่าไปหลายรอบแล้วบ่เคยได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็น เห็ดข่าค่ะ เห็ด เห็ดไข่ค่ะนี่ค่ะเห็ดไข่ก็ได้หลายอยู่ค่ะแต่ส่วนมากก็จะได้เป็นเห็ดขาวดินค่ะนี่ค่ะเห็ดขาวดินสิหลายค่ะมื้อนี้ ก็มักก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะ สาวอังคารจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ อ่า สุดท้ายก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแรงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะก็ ท้ายคลิปก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ